วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามของหลายๆคนที่ถามว่าทำไมนะห้องเราถึงยังไม่เสร็จสักทีนะครับ กับ EP สั้นๆ EP นี้ที่จะตัดเองถ่ายเองแล้วก็ไม่มีการขยี้ใดๆ กับ EP นี้ครับทำไมห้องไม่เสร็จสักที
Why, oh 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 why.
อันดับแรกเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ห้องได้หลายเดือนละ มากกว่า 3 เดือนนะครับ หลังจากที่ ห้องเสร็จไปประมาณหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ที่บอกว่าห้องเสร็จก็คือประมาณ 78 ประมาณ 90% ละกันที่ให้ห้องเสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าที่ยังไม่เสร็จก็คือตรงที่มันยังมีปัญหาอยู่คือประตูห้องน้ำอีกหนึ่งบานที่ พี่ช่างนะครับ ก็ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงด้วยการทาสีให้แล้วแต่ว่า สีมันแคร็ก นะครับ เป็นอย่างนี้
Why, oh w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 hy.
อีตรงคิ้วบัวตรงนี้ยังมีปัญหาอยู่ เพราะว่าด้วยห้องเราอะที่มันร้อนแล้วก็หนาวเดี๋ยวร้อนแล้วก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนแล้วก็หนาวอะไรเงี้ย มันก็เลยมีปัญหา ซึ่งปัญหาเนี้ย มีมาตั้งแต่ ช่วงแรกๆที่ซื้อคอนโดแล้วครับแต่ก็โอเคเข้าใจได้ปัญหานี้เข้าใจได้อะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆแก้ไป ไปดูแต่ละจุดที่บอกกันดีกว่า เริ่มจาก นี่รอยแคร็กนะครับที่เกิดขึ้น อันนี้เป็นรอยแคร็กที่เกิดขึ้นนะครับ เนี่ย ซึ่งเป็นรอยที่เกิดขึ้นใหม่หลังจากที่เราย้ายมาอยู่ห้องแล้ว อย่างที่บอกคือห้องเราตรงเนี้ย มันแดดมันเข้าค่อนข้างแรงใช่ไหมครับ ก็เลยส่งผลทำให้ตรงนี้มันแคร็กให้แล้วเปิดแอร์ไม่ร้อนบ้างแอร์บ้างร้อนบ้างอะไร แต่ว่าอันนี้ก็มีการซ่อมบางส่วนแล้วเห็นไหมครับ มันจะมีรอยนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากอะไรเงี้ย เนี่ยว่ารอยต่อตรงนี้ก็ยังจะมีปัญหากันอยู่ นี่อันนี้ส่วนตัวห้องก็ ค่อยๆซื้อเฟอร์นิเจอร์มาละบางส่วน อย่างอันนี้เป็นโคมไฟของอีเกียน่ารักมากแต่ว่าเราไม่ทันฐานของสีม่วงของมัน แต่ก็โอเคใช้ได้ อันนี้เป็นโต๊ะ ดอกเดซี่ของแบรนด์ PDM นะครับ เขาไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆเนาะ แต่ว่าซื้อมาใช้เอง โต๊ะ อันนี้ของอีเกีย จริงๆอ่ะมันเป็นชั้นวางตู้เสื้อผ้าของอีเกียอะไรเงี้ย แต่เราเอ๊ะ มันน่าจะวางของจุกจิกจุกจิกเราได้อะไรเงี้ย ก็น่ารักซื้อมา อันนี้กล่องทิชชู่น่ารักมากเวลาเลโก้บุเป็นกล่องเลโก้ในแอปส้มนะครับ นี่อันนี้เลโก้เราชอบต่อช่วงนี้ชอบต่อ ดอกไม้นะครับ กระจกของอีเกียน่ารักมาก น่ารักปะเนาะ แล้วก็ เทียนใดๆอันนี้บันไดเอามาไว้ต่อไอเนี้ยครับ เวลาขึ้นเนี่ยเราเตี้ยเนาะ ก็ไว้ต่อชั้นไฟสวยมากน้องบางคนที่มาห้องบอกว่าเหมือนไข่แมวก็เหมือนไหมผ้าม่านเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะช่างน่าจะโกรธละ ส่วนนี้เป็นเก้าอี้ armchair ของ อีเกียนะครับตัวสีเขียว ตัวนี้น่ารักมาก อันนี้เป็นของ คล้ายๆ To Go ที่มันแพงๆอ่ะแต่นี่ก็ ราคาย่อมเยาลงมาหน่อยของคล้ายคลึงนะคะตัวนี้ก็ ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับทีวีใช้ของ Samsung นะคะ รุ่น Sleep ถ้าออกเสียงผิดขอโทษที่ค่ะนี่นะคะ น่ารักปังวางเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ของอีเกียนะครับตูช นี่ ประตูห้องมุมนี้น่ารักมากเราชอบถ่ายงานตรงนี้ แต่ประตูยังมีปัญหาอยู่ก็เดี๋ยวคือปัญหาของประตูตรงนี้ก็คือนี่นะครับ มันเป็นอย่างเงี้ยมันปิดไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเกิดจาก วงกบเลยเดี๋ยวให้พี่ช่างมาดูให้ นะคะอันนี้เป็นห้องนอนไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เหมือนเดิมห้องนอนเราไม่ได้ทำอะไรเยอะเลย นะ ตูชเริ่มมีสีสันมากนี่กล่องอุปกรณ์กล้องค่ะเมื่อสักครู่เอามาไม่ได้เก็บนะฮะ นี่ ตูชว้ายลืมปิดตู้เสื้อผ้า นี่อันนี้ปัญหาที่บอกไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมนะโอเคเห็นในประตูห้องน้ำอีกอันหนึ่งครับคือ มันเป็นแบบลายประตูนาเนียมากก็คือเป็นแคร็กสีมันแตกมันแคร็กก็ ช่างอ่ะเดี๋ยวจะเอาลามิเนตมาแปะให้นะครับซ่อมด้วยลามิเนตก็นอยอยู่แต่ก็ไม่ได้นอยมากเท่าไหร่ก็เข้าใจก็อยู่ไปมีปัญหาเป็นเรื่องปกตินี่ครับก็เป็นคลิปสั้นๆที่จะพา room tour ปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องของเรา ปัญหาของการอยู่ห้องมันก็มีอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่ได้ room tour ห้องแบบ 100% ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ค่อยๆทำไปเพราะว่าห้องเนี่ยยิ่งอยู่ก็ดู ยูทูบเบอร์ของห้องคนอื่นก็โอเคก็เข้าใจได้ว่า เป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ต้องเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เราทำคลิปอะไรง่ายๆแบบนี้ก็หรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ
Why, oh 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 why.